ท่านผู้ชมครับ เห็นข้างหน้าที่อยู่ในตี้ผมไหมครับ พี่กิตแบดบัตครับผม ตัวจริงเสียงจริงครับผม มา เราเข้าไปในดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ ของบังวามีนาซังครับผมสวัสดีครับผมที่สู่ช่อง JaMe CASTER นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกม ROV Arena of Valor กันอีกครั้งหนึ่งครับผม ก็หายไปกันสักพักหนึ่งสำหรับการทำคลิปไฮไลท์แบบของผมนั่นเองนะครับ วันนี้คลิปนี้นะครับผมเนาะก็มาทำการลง rank พร้อมกับโฮชิซากุโนะ2คนนะครับผม แต่ครับบังเอิญนะครับผมไปเจอยูทูบเบอร์ชื่อดังท่านหนึ่งนะครับผมเนาะก็ผมบอกในต้นคลิปแล้วนะครับผม นั่นก็คือพี่กิตแบดบัตนั่นเองนะครับผมซึ่งพี่กิตก็เล่นยอนอยู่เลนล่างนั่นเองนะครับผมแล้วก็เขาน่าจะมากับอีกหนึ่งคนนะครับผมเนาะเป็นโตโร่เม็ดส้มนะครับผมนี่ครับมาแล้วผมเนาะก็มาช่วยผมในการฟาร์มนั่นเองนะครับก็เขามากัน2คนส่วนผมก็มากับโฮชิซูโนะนะครับผมเนาะคลิปนี้ก็จะมาเล่นพร้อมกับพี่กิตแบดบัตนะครับผมโดยการแบบเจอบังเอิญด้วย <laughs> เลยนะครับผมเนาะก็กดลง rank ปุ๊บนะครับผมก็ชื่อคุ้นๆนะครับผมกิตแบดบัตนะพี่กิตนั่นเองนะครับผมเนาะ ก็มาเจอโดยบังเอิญนะครับผมนะก็มาทำการเล่นด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้พร้อมนะผมทำการเล่นเพนนะครับผมเล่นเพนเซตเดิมนะผมเป็นเซตตีเร็วสแวนแฮนเดอร์นั่นเองนะที่ผมเคยทำคลิปที่แล้วนะครับผมนะคลิปล่าสุดที่ผมทำไฮไลท์นี่แหละนะแต่ก่อนอื่นครับเราทำการฟาร์มเวล4ครับผมเพราะว่าพี่กิตแบทแมนก็จะมีความลำบากมากขึ้นแต่ผมใน ulti แอดโดเลตข้างหลังครับผมตอนนี้เก็บไป kill ของทางลาวิวครับผมและเก็บของทางอารัมเป็นที่เรียบร้อยได้2 kill ครับผมเนาะโอเคเพื่อให้ต้นเกมให้ผมเกิดแล้วก็พร้อมกับพี่กิตด้วยนั่นเองนะครับ มาครับมาเอาเลนกลางหน่อยครับผมเนาะ ขีบกลางมาพอดีเป๊ะเลยนะครับผมมาตีเลนกลางนะครับผมโอ๊ยโดนดาวกระจายไอรีผมแต่ไม่เป็นไรครับ damage ยังเบาครับผมฝั่งตรงข้ามแต่ผมก็เก็บไป1 kill พร้อมกับ1 assist ครับผมมาครับก็เป็นการเจอโดยบังเอิญนะครับผมน้องก็มาทำคลิปนี้ให้กับท่านผู้ชมให้ดูนะครับผมเนาะแล้วก็วิธีการเล่นเพลนั่นเองแต่ตอนนี้ผมเห็นอะไรแวบๆทางลาวิวครับผมเลยแอดโนเลเข้าไปจังหวะนี้ครับผมเก็บ kill เป็นที่เรียบร้อยครับผม พุ่งเข้าไปหาสุดๆชุลมุนเลยครับ <laughs> เดินแบบโดดเดี่ยวเดียวดายครับผมอาราวิวมาครับ2นาทีแล้วผม Abyssal Dragon เกิดแล้ว มาครับผมอารัมก็เช็คแบบหาจังหวะสุกถูกครับผมแต่ผมปัญหาคือมันไม่มี punish อะสิ ถอยออกมาครับผมถอยออกมาไหมเพราะผมไม่ไหวนะครับผมแต่ตอนนี้ผมเอาโดนล้านผมเอางานเข้าแล้วสาร stun จังหวะนี้ไอรีไดแลกมาผมแอดโดเลตไปไม่ได้ครับผม ถือว่าโดนล้านเสีย kill ไปครับผม แต่ก็ เป็นความผิดพลาดของผมด้วยนะสำหรับ fight นี้นะครับ เพราะว่าท่านนี้ผมไม่พร้อมด้วยนะครับ มาครับเอาใหม่เอาใหม่ ก็เดี๋ยวพลังแห่ง late game ของพี่กิตกับผมก็จะเล่นได้คล่องแคล่วว่องไวคล่องแบบไม่ใช่คล่องแคล่วเป็นการแบบ เพิ่ม damage คูณ 2 นั่นเองนะครับ มาครับไม่เป็นไรเอา dark ก็ได้วะตี creep เล็กก่อนนะครับผม โอเค ข้างบนก็อยากได้แอรี่เหมือนกันนะแต่ขอDark Slayer ก่อนละกัน เอาเก็บ objective ไว้ก่อน ตีครับตีตีตีแต่ตอนนี้เห็นไอรีมาผมแม่จะมาลัดผมโอ๊ยโดน double trouble แต่ว่าข้างไปดักทางไอรีข้างหลังก่อนดีกว่าจังหวะนี้ผมกดแอดโนเลยเข้าไปหาโอ๊ยโดน stun ไปจังหวะนี้แต่ซิลครับผมกด ulti ใส่หาผมแต่ว่าผมยังไม่ตายแต่ผมนี่ก็ไปสวนกลับครับผมเก็บ kill ไปอีกแล้วครับผมกาลีกะของคาโฮชิซากุโนะก็กำลังเก็บ kill อยู่แต่ว่า ได้แหละเก็บ kill ของโตโร่เม็ดส้มไปครับผมแต่ผมขอกลับบ้านก่อนละกันนะครับแต่เอมิลี่ครับผมเอมิลี่บอกผมไม่สามารถช่วยได้โอ้โห จังหวะนี้สวยจริงครับผมพี่กิต เป็นการวิ่ง Feel the Sun ใส่ของไอรีครับผมแล้วก็โดน damage ของกาลีด้วยนะครับผมก็แลกกันไปครับเอมิลี่แลกกับไอรีเนาะ offlane กับ offlane <laughs> สวยงามมากครับผม มาครับฟาร์มต่อเรื่อยๆผมรอพลังแห่ง late game จงบังเกิดครับผม ตายเฉย <laughs> โอชิได้กล่าวไว้ครับมันตายได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้ <laughs> โอเคครับเอาดาร์ผมอีก <laughs> ไม่เป็นไร patch ใหม่คือมันนับการฟาร์มป่าได้ครับผมนะถ้าโดนล้านนะครับ โอเคครับตอนนี้ไปปิดข้างหลังดีกว่าไหมแต่ว่าไม่เอาดีกว่าวะเพราะว่าอารามันมีล็อกอะดิ เราค่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆผมหา objective หา ของไปเรื่อยๆครับ มา เราเดินกับคุณโฮชิก่อนแล้วกัน โอเคไปฟาร์มฟ้าต่อครับผม เราจะพยายามเดินให้สุดความสามารถของผมครับผมแล้วก็หาเงินเท่าที่จะทำได้ครับแต่ตอนนี้ไอรีข้างบนอยู่คนเดียว หนีออกไปแล้วครับผม ไม่เป็นไร กะจะว่าจะไปขึ้นไปข้างบนหน่อย โอเค ฟาร์มไปเรื่อยครับ แล้วก็ลงไปข้างล่างต่อแต่ตอนนี้ครับเห็นกลาง2ตัวจังหวะนี้ยังเข้าไม่ได้มันลึกเกินไปแต่ข้างล่างครับผม2ตัวลาวิลอาร์มอีกแล้วผมจังหวะนี้ขอพุ่งไปหาหน่อยละกันโดยเฉพาะแก carry เนี่ยแต่ว่าไม่เอาดีกว่าว่ะ มันมีล็อกอะดิถ้าไม่มีอาร์มนะบอกเลยลาวิลได้ตายสถานเดียวแน่นอน แต่ตอนนี้มังกรเกิดใหม่เป็นตัวที่2ผมเห็นซิลแวบๆแอลขวานะทำอะไรอยู่ครับวัยรุ่น ล่ามังกรออกมาครับผม เดี๋ยวรอทำจังหวะสวยๆหน่อยแล้วกันแต่ตอนนี้กลาง2ตัวลาวิอารามมาเช็คแล้วจังหวะนี้ผมตอนนี้มันมาคังออลไมโตะแล้วผมเก็บได้ครับผมมังกรเอพิโซดากอน แต่ตอนนี้ตรงกลางผมไอรีโอ้โหตายไปเทียบร้อยผมได้เก็บ kill โดยของเอมิลี่ มาแบบ ซิลใจเย็นซิลแต่ตอนนี้ผมจะใจสู้ไหมยังไม่เอาดีกว่าว่ะ รอหาจังหวะสวยๆครับผม หาจังหวะสวยๆแล้วก็อารัมจับแล้วผมจะได้เข้าไปหาได้นะครับผม แต่ยังไม่เอาดีกว่าว่ะแต่เลนบนครับผมแต่ดันป้อมฟรีครับผมป้อมบนแตกแน่นอนครับ 100% เรียบร้อยครับผมแล้วเลนล่างก็ด้วยผมไปเล่นเลนล่างดีกว่าไหมเนี่ย อ่ะไปเล่นเลนล่างดีกว่าครับผมเพราะว่าป้อมใกล้จะแตกแล้วครับผม เหลือครึ่งหลอดป้อมไม่แตกบ้าเลยเหลือครึ่งหลอดโคตรเยอะเลย <laughs> รอก่อนรอก่อนรอ wave ต่อไป แหมไดแหลก ถ้าผมเนียนตะกี้นี้ได้อยู่นะ หาจังหวะสวยๆครับผมเอมิลี่ก็ไปดักทาง buff แดงของซิลนั่นเองตีนิดนึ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 ง ปล่อยดีกว่าครับ เคลียร์ creep ไวเกินมาครับเล่นเลนล่างดีกว่าครับผมจังหวะนี้แอดโนเลยเข้าไปหาลาวิลครับผมจังหวะนี้พุ่งเข้าไป skill ไปจังหวะนี้มัน flicker โยตอนนี้เก็บ kill ข้างหลังไปที่เรียบร้อยแล้วเก็บ kill ของอารามแต่อารามผมมาล็อกผมแต่ว่าผมยังรอดอยู่ครับผมแต่ตอนนี้ครับเจเนซิสไบเออร์ของทางของไดแลกครับผมตอนนี้พาใส่ skill ไปอยู่แต่ว่า ผมพอก่อนดีกว่านะครับมาเวท buff ฟ้าก่อนละกันโอเคครับเอากาลีได้นึกว่าพี่กิตได้เนี่ย <laughs> มาครับ70 บาทไปแล้วผมไอลีกจ๋าท่านมาแล้วจ้าถอยก่อนดีกว่าครับผม skill ยังไม่พร้อมครับใจเย็น โอเคครับตอนนี้กลางเกมแล้วผมเนาะก็เริ่มมีของกันแล้ว มา หาของเรื่อยๆครับเดี๋ยวให้พี่กิต buff ฟ้าให้แล้วกันเนาะโอเค เอา buff ฟ้าได้เลยครับผมโอเค เพราะว่าเห็นพี่กิตมานาน้อยครับผมให้เลยดีกว่าครับ ให้พี่กิตได้แบบ มีพลัง เด็ดเกมจงบังเกิดครับแต่ตั้งล่างครับผมเฮ้ไอสองคู่นี้ไอสองคนนี้อีกแล้วมาไปเคลียร์ creep ต่อดีกว่าแต่มันหนีไปละ <laughs> มาเคลียร์ creep หน่อยแล้วกันเนาะ นี่ก็หาโอกาสดันป้อมจังเลยว่าไอ้ลาวิลกับอารามเนี่ย มาตีไปเรื่อยๆครับแต่ตอนนี้ครับโตโร่ไปป่วนนิดๆหน่อยๆครับตรงนั้น เราหาจังหวะสวยๆครับผมตอนนี้ double turbo ใส่เอมิลี่ครับแต่ว่าไม่มีใครตามครับผม ข้างล่างก็น่าได้นะเนี่ยมีลาวิลกับอารัมเนี่ยเอาสักรอบหนึ่งไหม <laughs> ไม่เอาดีกว่ารอให้มันลึกมากกว่านี้ก่อน รอให้มันลึกมากกว่านี้ผมจะได้ล้วงหลังได้แต่ตอนนี้ creep เข้าแล้วผมจังหวะนี้ผมการียิงปืน M16 แล้วจังหวะนี้แต่ว่าขอดันป้อมสักป้อมหนึ่งหน่อยละกันเนาะเพราะมันหนีเข้ามาในป้อมในละ แต่ไอรีตรงกลางจะเคลียร์เลนกลางมันหนีไปแล้วโอเคเราไปเวทรับฟ้าก่อนดีกว่าผมแต่ตอนนี้ไปปิดข้างหลังของทางซิลดีกว่าครับผมแต่มันกด ulti อยู่แล้วตอนนี้เก็บ kill ของทางซิลเป็นที่เรียบร้อยแต่ไอรีจะมาปิดหลังของพี่กิกครับผมแต่ว่า ยังรอดออกไปได้ครับผมส่วนผมก็เช่นกันครับผมอารามอย่าเพิ่งจับนะเฮ้ยเอาโอเคจับเอมิลี่ครับผมเอมิลี่ยังเลือดยังพอไหวอยู่จังหวะนี้และตอนนี้ผมไปทางของครั้งของคิวไข่ไวะเนี่ยแต่ผมกดมาเอาฟอร์ก่อนละกันเนาะแต่ลาวิ flicker โยจังหวะนี้ต้องขอถอยก่อนดีกว่าเพราะตอนนี้โดน damage ของไดแลกก็ผมโคตรจะแรงผมถอยดีกว่าครับไม่เล่นครับไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นครับถอยดีกว่ากลับบ้านกลับบ้าน <laughs> โอเคตีเด้งอันนี้ก่อนเวทบัมพายก่อนแล้วผมใช้ rune เวทบัมพายนะครับผม โอเคเด้งเลือดไปก่อนนะครับผมนะ <laughs> โอเคเฝ้าพี่กิตให้กลับบ้านก่อนครับโอเค ลามังกรออกมาครับจะเอา Holy Dragon นะครับ โอเคตีเด้งเลือดครับตีเด้งเลือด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  โอ้ยโดนตวัดอีก ตีเด้งเลือดครับไม่ต้องกลับบ้านครับตีอย่างเงี้ยสบายๆครับ โอเคไปเอาบับแดงต่ออุ้ยไอริ เกือบแล้วนะผม เกือบโดนแล้วเกือบโดนแล้วเกือบโดนดาวกระจายโดน stun ตอนระหว่าง ulti แล้วไปเราไปเอา Dark ดีกว่าครับผมเอา2 objective เลย กำลังไปครับผมโอเค มาถึงแล้ว ตีครับ ได้2 objective ซึ่ง patch ใหม่เนี่ยก็มีความน่าสนใจอยู่ที่ว่าถ้าเราได้ Dark Slayer ตั้งแต่ตัวแรกกับตัวที่2เนี่ยมันก็จะมี Guardian มานะผมหรือ mini Dark ครับผมมาเนาะ ก็เป็นอะไรแบบที่แบบดีเว้ยอะไรอย่างเงี้ยมันช่วยดันป้อมไว้ได้ครับผมแต่ตอนนี้เห็นข้างบนแวบๆนะจังหวะนี้ไปแอดโดเลตข้างหลังใส่โอ้โหตำลุงตุมบอลครับผมจังหวะนี้มาทั้งอำเภอเลยครับผมตีแม่งตีให้ยับตีให้ยับผมเก็บ kill ได้แหลกไปแล้วผมและดันป้อมฟรีอีสปอร์ตแน่นอนครับผมตาย3หมีเกี้ยวผมไม่ใช่ชาย4หมีเกี้ยวผม โอเค โอ้โหจังหวะนี้ชุลมุนมากครับผมชอบเลยครับผมตัวเพลงถูกใจสิ่งนี้ ตายสถานเดียวครับถ้ามันมาอขนาดนั้น โอเคครับพี่กิตรุดคมอยู่ครับตอนนี้มาเอาเล่นเลนกลางแล้วกันนะการเดียนมาละ โอเคเรียบร้อยครับป้อมแตกตรงกลาง เหลืออีกป้อมหนึ่ง ตีให้หนำสำราญนะครับผมจังหวะนี้ตีครับตีครับได้2ป้อมฟรีอีสปอร์ตครับผม ข้างในเหลือ3ป้อมแล้วโอเคเราจะหาจังหวะให้สวยที่สุดเท่าที่ทำได้ครับผม และป้องกันไม่ให้พี่กิตโดนนั่นเองนะครับ โอ้ย โดนดาวกระจายแวบๆก็ยังโดนไหม อย่าโดนตรงนี้ อาลัมเอ้ยมาเราไปเล่นข้างหลังเราดีกว่าครับผมเนาะเอาจิบหายแล้วโอ้โห ล็อกเว้นสแนใส่ผมเลยแต่ไม่เป็นไรได้ป้อมอยู่ครับผม อันนี้ผมพลาดจริงอันนี้พลาดรอบ2ด้วย พลาดสถานเดียวเลย ไม่คิดว่าอารามมันจะมาตรงนั้นด้วยไง โอเคครับผมเฮ้ยเลนบนไอริ แต่ไม่เป็นไรครับ3ตัวผมไปละ <laughs> โตโร่เม็ดส้มกับพี่กิตแบดบัดไปแล้วผมเพื่อนผมก็เช่นกันนะผมโทชิสกุโนะแต่ว่าผมมาเคลียร์คลิปตรงนี้ดีกว่าแต่ตอนนี้ไอริปาดอกกระจายผมไม่โดนแต่ว่ากระโดนของพี่กิตออนสล็อตไปครับผมอารามจะมาช่วยแต่ว่าช่วยไม่ทันแล้วผมมาตีโอ้ย flicker โยกเลยครับผม ชงแวบเลยครับผมถอยดีกว่าว่าโอ้ยอย่ามาจับผมโอ้โหโอ้โหลาวิวแอลซ้ายด้วยเรียบร้อยแน่นอนจังหวะนี้ผมว่าตายสถานเดียว แต่ว่าโตโร่เก็บ kill ได้ครับผมก็ ตาย1คุ้ม3ครับตอนนี้ 13 นาทีแล้วผม ได้ป้อมกลางแล้วผมตอนนี้เหลืออีกป้อมหนึ่งครับเลนล่าง3ป้อม3ป้อมไอ้3ทางสตรีมเมอร์แล้วครับผมตอนนี้ ไปเรากำลังไปช่วยครับผม ถ้าไม่มีอารมณ์นะบอกเลยผมเล่นฟรีได้เลยบอกเลย แต่ไม่เป็นไรครับ เรามีพลังแห่ง late game แล้วผมตอนนี้ มาครับได้ป้อมนี้แน่นอนครับผม3ทางแตกครับผมตอนนี้โอเค เราหาจังหวะสวยๆครับผมแต่ยังเข้าไปไม่ได้ครับรอจังหวะที่ดีที่สุด ถ้าอารามจับได้เมื่อไหร่ถ้าจะอารามจับตัวใดตัวหนึ่งเมื่อไหร่ผมก็จะเล่นได้ แน่นอน double turbo ดีนะโดนโตโร่ ดีไม่โดนผมด้วย <laughs> ยิงครับโอ้โหสับโอ้โหยิงโคตรแรงโอ้โห
Flicker โยก
flicker โยกครับผมสุดยอดครับผมตอนนี้ทางของอารามกับซิลตายแล้วผมแต่ตอนนี้ขอไปปิดข้างหลังของทางไดแลกกับไอรีก่อนดีกว่าครับผมแต่ว่ามันหนีมาหาผมแล้วผมแต่ว่า super creep กำลังเข้ามาพอดีครับผมตอนนี้ปิดสกอร์ได้ปิดจบเกมแน่นอนเจอสิทธิ์บาสก็ยังไม่ damage ไม่สุดท้ายผมตอนนี้ตีป้อมหน่อยละกันแก้จบเกมเป็นที่เรียบร้อยครับผมเนาะและนี่คือคลิปนะผมสำหรับไฮไลท์ในการเจอพี่กิจแบดบัตนะครับผมสำหรับการลงแรงนะครับผมโอเคครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบมากกดไลค์กด subscribe และดึงหัวกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ See you again next time บายบายครับผมนะก็ขอบคุณสำหรับพี่กิจแบดบัตด้วยนะครับผมนะโอเคครับเจอกันครับ